เดี๋ยวกลับดีกว่า จับด้วยนะระวังตกนะ ข้างหลังนะครับผมใส่แบตนะครับใส่โช้คเดียวนะครับตรงนี้ นะครับเป็นโช้คเดียวนะครับไม่ให้มันเกะกะมากมายนะฮะโช้คคู่มันจะเกะกะนะครับชมครับ รอบ รอบรถนะครับ
พ่อ
ข้างหน้าจะเป็นฮับมอเตอร์นะครับสามร้อยวัตต์นะครับล้อสิบนิ้วนะครับ รวมยางก็สิบนิ้วครับ ประมาณนั้นนะฮะ นี่เลย นะครับไว้ขับเล่นในทุ่งนานะครับตอนนี้ก็ออกทุ่งนานะครับทุ่งนานะครับผม นี่ชมวิวครับ เบเกอร์แล้ว
ได้เลย
โอเค ไปแล้วครับพร้อมแล้ว นะครับ แบบนี้เลยครับผม
ไปหา
รถไฟฟ้านะครับผม นะครับขับกลางทุ่งนานะฮะ ถนนนะครับโล่งนะครับ ที่นั่งสองที่นั่งนะครับ สองที่นั่งครับ อืม ครับ ชมวิวครับผม โอ้ดูนกด้วย ฝนก็จะตกครับ ไปเลย
พ่อ
ครับ
ถ้าคนก็ไปได้นะพ่อ
ได้ เดี๋ยวกลับดีกว่า จับด้วยนะระวังตกนะ
ถ้าตรงนี้เดียวนะ
ที่เลี้ยวเยอะแยะ
เหนือฟ้าเลย
พวงมาลัยหมุนกลับได้นะครับ
ตรงนี้ก็คือปูนด้วย
โอ้ปูนด้วยเหรอ
ลงก่อน
จะเล่นทรายเหรอเอาเล่นก่อนก็ได้ โอ้ฟ้าร้องมากเลยฝนจะตก นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับนี่ฮะ
ดูหน้าสิ พ่อ
อันนี้คือพวงมาลัยน้อยนะครับผมสิบนิ้วนะครับกำลังน่ารักครับผมนี่ฮะ โกคาร์ทนะครับ ล้อหน้านะครับเป็นเป็นดุม เป็นฮับมอเตอร์นะครับเป็นฮับมอเตอร์นะล้อหน้านะ
แรงปะ
ผมใส่เป็นฮับมอเตอร์เฉยๆครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์ นะ นี่พวงมาลัยนะครับน่ารักจุบุจุบุ ครับ ใช่นะครับ สวยๆมากๆครับเอาวิวสวยมาฝากครับผม
มานี่ละ
นี่
แรงเหรอ
แรงอยู่ รถแรงครับรถแรง แรง
โอ้โหเดี๋ยวนี้ เขาทำเป็นป่าพังเลย
ได้แล้ว รถแรงรถแรง